วันนี้ก็จะมาแนะนำการต่อดอกลำโพงซับวูเฟอร์กับตัว Power Amp Class D นะครับผม สวัสดีครับ itdiy ครับ ผู้สนับสนุนของเราก็ร้าน Sound System บน Lazada นะครับ Shopee แล้วก็ Line My Shop นะครับ ทั้งแบบตัวเดียวนะครับผมเป็นวอยคู่ 4 โอห์มกับ 4 โอห์มนะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์2ตัววอยคู่ทั้ง 2 ตัวนะครับผม 4 โอห์มกับ 4 โอห์มนะครับผมวิธีการต่อนะครับผมว่า 1 ตัวต่อยังไงนะครับผม 2 ตัวต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัว power ก่อนนะครับผมที่ terminal ต่อดอก sub นะครับผมมันจะมีให้ต่ออยู่ 2 ช่องนะครับ เป็นช่องต่อรูอยู่ 4 รูนะครับผมที่ตัวช่องต่อนะครับผมจะเขียนเอาไว้นะครับผมรับโหลดได้ที่ 1 โอห์มมิลนะครับก็คือต่ำสุดอยู่ที่ 1 โอห์มนะครับแล้วก็จะบอกขั้วบวกลบของช่องนะครับจะมีขั้วบวก 2 ช่องนะครับแล้วก็ขั้วลบ 2 ช่องนะครับโดยบวกกับบวกนะครับมันจะเป็นตัวเส้นประอยู่นะครับ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์เพื่อให้เรารู้ว่าก็คือมันต่อถึงกันนะครับ แล้วก็ขั้วลบก็เหมือนกันนะครับ มันจะมีเส้นประอยู่นะครับ โยงไปขั้วหนึ่งไปอีกขั้วหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บอกให้เรารู้ว่ามันต่อถึงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมว่ามันจะต่อถึงกันจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์นะครับผมโดยวัดโดยใช้ในโหมด buzzer นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าสายมันช็อตกันหรือมันต่อถึงกันนะครับ มันจะมีเสียงดังขึ้นมานะครับ ฟังนะครับ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะต่อถึงกันจริงไหมนะครับ โดยผมจะจี้ขั้วนะครับผมฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ นี่นะครับ มันไม่ดังนะครับ นี่ ไม่มีเสียงนะครับผม แล้วผมจะจี้มาอีกขั้วหนึ่งนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ แล้วผมก็จี้อีกขั้วหนึ่งครับ อันนี้คือลบกับลบนะครับ ดังนะครับ ผมไปจี้บวกกับบวกนะครับ โอเคนะครับผม มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ผมจี้ลบฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็จี้บวกฝั่งนี้นะครับ ก็คือไม่มีเสียงดังนะครับ มันไม่ต่อกันนะครับ มันไม่เชื่อมถึงกันนะครับ แล้วผมก็เถิบมาบวกอีกช่องหนึ่งนะครับ มันก็ไม่เชื่อมถึงกันนะครับ ผมก็ขยับมาลบอีกช่องหนึ่งนะครับ มันก็ไม่เชื่อมถึงกันนะครับ ทีนี้ผมลองต่อ ผมลองจี้ที่ลบกับลบนะครับ มีเสียงนะครับ แสดงว่ามันเชื่อมถึงกันนะครับ นี่นะครับ มาดูบวกกับบวกนะครับผม นี่นะครับ หมายความว่าช่องบวกกับบวกนะครับ มันคือช่องเดียวกันนะครับ มันต่อถึงกันนะครับ ลบก็เหมือนกันนะครับผม ช่องเดียวกันมันต่อถึงกันนะครับ power class D ขับซับนะครับ มันคือสัญญาณโมโนนะครับผม ก็คือมีอยู่ช่องเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นช่องแบบสเตอริโอนะครับผม มันคือสัญญาณเสียงโมโนนะครับสำหรับซับนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะครับ ผมจะเริ่มจากการต่อซับ 1 ตัวก่อนนะครับ 1 ตัววอยคู่ 4 โอห์มกับ 4 โอห์มนะครับผม อันนี้เป็นลำโพงซับ 10 นิ้วนะครับผม เป็นแม่เหล็กบางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอาแม่เหล็กหนามามันจะสูงเกินตัว power นะครับ ตอนถ่ายคลิปแล้วมันดูแล้วมันไม่สวยนะครับ ก็เอาตัวซับบางมานะครับผม หลังดอกนะครับผม หลังดอกซับนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับผมกับตูดหนานะครับผม ไม่ใช่ซับบางนะครับ มันก็จะมีตัวขั้วต่อวอยนะครับผมสองฝั่งแบบนี้นะครับผม อันนี้คือ1วอย อันนี้คือ1วอยนะครับ การต่อนะครับ1ดอกนะครับ ต่อ power 1 ตัวนะครับ เราจะเอา2วอยนี้นะครับ มาต่อขนานกันนะครับ ก็คือเอาวอยนี้กับวอยนี้นะครับผม ก็คือเอาแดงต่อกับแดงดำต่อกับดำนะครับผม วอยที่ตัวลำโพงนะครับ ถ้าเอามาขนานกันมันก็จะเหลือ 2 โอห์มนะครับ ที่ตัว power นะครับ มันรับได้ต่ำสุดคือ 1 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม วอยที่เรามาขนานที่ตัวลำโพงนะครับ มันจะเป็น 2 โอห์ม power ตัวนี้ขับได้สบายนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะครับผมต่อขนานแล้วก็มาต่อกันที่ power จะต่อยังไงนะครับ ตัวสายลำโพงนะครับ เราจะต่อกันทั้งสองฝั่งนะครับ ผมทำเป็นหัวเพื่อเป็นเครื่องหมายสีแดงกับสีดำนะครับ แดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายนะครับ ตอนต่อกันจริงๆนะครับผมไม่ต้องเข้าหัวแบบนี้ก็ได้นะครับผมใช้ตัวลวดทองแดงเข้าไปเลยก็ได้นะครับ สายจะมีอยู่ 2 ชุดนะครับผมก็คือ 2 เส้นบวกลบนะครับ 2 เส้น แล้วจะแยกออกไปต่อวอยละ 1 เส้นนะครับผม 1 เส้นจะมีบวกและลบอยู่นะครับผม การเข้าสายที่ลำโพงนะครับ ข้างในสีแดง และอีกเส้นหนึ่งจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้เรากำหนดให้สายสีแดงเป็นบวก สายสีขาวเป็นลบนะครับผม อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็มาต่อกับวอยอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้สายสีแดงเป็นบวก สายสีขาวเป็นลบนะครับผม เห็นนะครับ จะได้แบบนี้นะครับผมสองข้างนะครับผมวอยละ1เส้นนะครับผมเส้นหนึ่งก็จะมีบวกลบอยู่นะครับ ต่อไปนะครับผมสองเส้นนี้นะครับผมเราจะเอามารวมกันนะครับ ให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะครับ สายที่ผมเอามานะครับผมรวมไว้แล้วนะครับ ฝั่งสีแดงที่เป็นสายทองแดงนะครับผมก็เอามารวมกันนะครับ ฝั่งสีดำนะครับผม ก็เอามารวมกันนะครับ อันนี้มันก็จะเป็น นี่นะครับ สีดำก็จะเป็นดำนี้นะครับ1เส้น แล้วก็ดำฝั่งนี้อีก1เส้นนะครับ เอามารวมกันนะครับผม แล้วก็สีแดงก็เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ สีแดงฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็สีแดงฝั่งนี้นะครับ ก็เอามารวมกันนะครับ อันนี้คือการต่อแบบขนานนะครับทีนี้มันจะเหลือปลายข้างนี้นะครับผม สองเส้นนะครับเราก็เอาไปต่อกับตัว power ได้เลยนะครับที่ตัว power นะครับผมฝั่งสีแดงนะครับผมเราก็จะเอาไปเข้าที่ขั้วบวกนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ขั้วลบนะครับผมก็เอามาเข้าที่สายลบนะครับ แบบนี้นะครับผมหนึ่งดอกนะครับผมก็จะเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดเสียงฟังดูนะครับผม
Accept. What you did colors me black, and it's got me like, feel so. Make this point now, you don't look back, and it's got me like, feel so. Look what you did. Look what you did. What you did still colors me black, and it's got me like, feel so.
ต่อไปนะครับผมจะแนะนำการต่อซับ10 นิ้ว 2 ตัวนะครับผมเป็นซับคู่นะครับ หลังจากที่ต่อตัวนี้ไปเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาต่อตัวนี้เพิ่มนะครับผม ด้านหลังเหมือนกันนะครับการต่อก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับโดยที่เราจะเอาวอยสองข้างนะครับผมวอยด้านนี้กับวอยด้านนี้มาขนานกันนะครับ วอยเอาฝั่งนี้นะผมขั้วแดงนะครับต่อกับขั้วแดงนะครับแล้วก็ขั้วดำต่อขั้วดำนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายทีละชุดนะครับผมก็มีแดงกับดำนะครับผมแยกกันไปแดงกับดำนะครับ สองข้างเดี๋ยวต่อฝั่งนี้ก่อนนะครับ เอาแดงเข้าแดงนะครับผมปกติเลย ดำเข้าดำนะครับผม วอยฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทำวอยฝั่งนี้นะครับ ก็เอาสายอีกชุดหนึ่งนะครับสองเส้น แดงก็เข้าแดงเหมือนเดิมนะครับ ดำก็เอาไปเข้าดำนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันจะได้เป็น2เส้นแบบนี้นะครับผมสายไฟ อีกด้านหนึ่งนะครับผมก็เอามาต่อกันนะครับผม โดยสายไฟนะครับเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับตัวที่แล้วนะครับผมจะมีสายสีทองแดงกับสายสีเงินนะครับผม ก็สายสีทองแดงนะครับผมเอามาต่อรวมกันนะครับจ้ำรวมกันเลยนะครับแล้วปลายอีกด้านนะครับปลายด้านนี้นะครับ เราจะเอาไปต่อที่ power amp นะครับผม หรือจะเอาของปลายด้านนี้นะครับผมกับปลายของตัวนี้นะครับผมมารวมกันเลยอีกทีก็ได้นะครับเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ออกนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมแนะนำให้อีกทีนะครับ ชุดสายนี้นะครับผมของตัวนี้นะครับแล้วก็ชุดสายนี้นะครับผมของตัวที่เราต่อเมื่อกี้นะครับ เราเอามารวมกันได้เลยนะครับ เป็นดำต่อกับดำนะครับแล้วก็แดงต่อกับแดงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาสายอีกเส้นนะครับต่อจ้ำที่จุดนี้นะครับผมออกมานะครับผม1เส้นแล้วก็ลากไปที่ power ได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะต่อนะครับก็คือผมจะเอาชุดแต่ละดอกนะครับผมก็คือแยกออกมาเป็น2ชุดแบบนี้นะครับผมของชุดดอกนี้นะครับผมมาต่อเข้ากับขั้ว terminal ตรงนี้นะครับผมที่จุดต่อลำโพงนะครับจะได้เห็นว่า แต่ละตัวนะครับผมมันต่อแล้วมันจะมาขนานที่ตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเราเอามารวมกันแบบนี้นะครับมันก็คือขนานเหมือนกันนะครับผม ก็ต่อ บวกลบแค่นี้นะครับผม2เส้นเหมือนกับตอนที่เราต่อดอกเดียวนะครับไม่งงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการต่อนะครับเส้นนี้นะครับผมของดอกที่วางหน้าดอกหงายอยู่นะครับผมก็เอามาต่อตัวนี้นะครับโดยที่ขั้วของลำโพงตรงนี้นะครับมันจะเป็นลบลบนะครับผมแล้วก็บวกบวกนะครับ เราต่อแบบนี้เลยนะครับ เอาเข้าไปลบนะครับผม แบบนี้นะครับ เอาลบก่อนแล้วก็ขันลบนะครับผม โอเค แล้วก็บวกนะครับเราก็ เอา ช่องถัดมาจากตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันเป็นลบนะครับเว้นไว้นะครับผมเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวไปต่ออีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับผม แล้วก็ขันให้แน่น นี่นะครับแล้วก็ของลำโพงชุดนี้นะครับผม เราก็เอามาเข้า ลบตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมลบตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกฝั่งนี้นะครับผมก็เอามาเข้าบวกตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ชุดสายแบบนี้นะครับผมมันจะ สลับกันซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับลำโพง2ตัวนะครับผมก็จะมาขนานอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเหลือ1โอห์มนะครับผมก็คือตัวนี้ขนานกันอยู่แล้วนะครับผมเหลืออยู่2โอห์มนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับขนานกันเหลืออยู่2โอห์มนะครับทีนี้เอา2โอห์มกับ2โอห์มมาขนานกันอีกทีก็จะเหลือแค่1โอห์มนะครับ ซึ่ง power ตัวนี้ก็รับได้อยู่ที่1โอห์มนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับเพลงผมจะใช้ของ NCS นะครับผม ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยคอมเมนต์ว่าขอบคุณไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับใครที่ต้องการให้ itdiy แนะนำเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ